พระเจ้ากุศลาชตอนที่สามพระราชาเสด็จตามพระมเหสีฝ่ายพระเจ้ากุศลาชแม้จะได้รับบำรุงบำเรอจากนางสนมทั้งหลาย ก็ไม่อาจคลายความเศร้าโศกอาลัยได้พระองค์จึงกราบทูลพระราชมารดาไปสาคลนคร เพื่อติดตามหาพระนางปภาวดีเอกอัครมเหสีต่อไป เมื่อพระราชาจะเสด็จออกจากพระนครพระองค์ทรงเหน็บพระแสงอาวุธห้าอย่าง และทรงบรรจุกหาปณะพันหนึ่งลงในย่ามพร้อมด้วยภาชนะพระกยาหาร มือถือพิณทิพย์ไปแต่ลำพังพระองค์ พระโพธิสัตว์ทรงมีพระกำลังเรี่ยวแรงมาก ทรงดำเนินไปสิ้นระยะร้อยโยชน์ก็ถึงสาคละในเวลาเย็น เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปแล้วเท่านั้นด้วยอานุภาพแห่งพระโพธิสัตว์พระนางประภาวดีจะทรงบรรทมอยู่บน พระที่มิได้ต้องเสด็จมาบรรทมเหนือภาคพื้น ในขณะนี้ในขณะพระองค์ทรงดำเนินตามมาทางถนนมีหญิงคนหนึ่งเชื้อเชิญให้ประทับในบ้านของตนพร้อมได้จัดที่บรรทมและพระกยาหารเสวย ครั้นเสวยเสร็จได้พระราชทานทรัพย์พันหนึ่งมีภาชนะทองคำแก่หญิงนั้นแล้วฝากพระแสงเป็นจาวุธไว้ที่บ้านพระองค์ทรงถือเอาพิณเสด็จไปโรงช้างขออนุญาตจากคนเลี้ยงช้างแล้วบรรทมระดับความเหน็ดเหนื่อยแล้ว จึงลุกขึ้นดีดพิณขับร้องประสานเสียงด้วยทรงมุ่งหวังจะให้ชาวเมืองสาคละได้ยิน พอพระนางประภาวดีได้ทรงสดับเสียงขับร้องก็ทราบว่าพระเจ้ากุศลาชคงจะเสด็จตามมาอย่างแน่นอน พระโพธิสัตว์ปลอมเป็นนายช่าง เมื่อพระเจ้ากุศลาชทรงเห็นว่าอยู่ที่โรงช้างไม่อาจจะได้เห็นพระนางประภาวดีพระนางจึงเสด็จไปที่ พระองค์จึงเสด็จกลับไปที่เรือนหญิงนั้นอีกทรงฝากพิณไว้แล้วได้เสด็จไปขอเป็นลูกมือช่างปั้นภาชนะต่างๆถวายหลวง พระองค์ได้ทรงปั้นภาชนะที่เขาทำไปถวายพระนางประภาวดีนั้นทำให้มีลวดลายต่างๆเมื่อทรงปั้นและเผาเสร็จแล้วให้พวกช่างนำไปถวายพระเจ้ามัทราชพระเจ้ามัทราชทรงแปลกพระทัยจึงตรัสถามจนทราบความจริงแล้วได้พระราชทานทรัพย์พันหนึ่งเป็นรางวัลพร้อมกับรับสั่งอีกว่า คนคนนี้ไม่ควรเป็นศิษย์ของเจ้าที่ถูกต้องเป็นอาจารย์ของเจ้าเจ้าจงศึกษากับเขาเถิดนังตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเขาจะเป็นคนทำเครื่องปั้น ให้เป็นเครื่องเล่นสำหรับธิดาของเราทุกๆคน ช่างปั้นนั้นก็รับเอาพระราชทรัพย์กลับมาถวายพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็ปั้นเครื่องเล่นต่างๆส่งเข้าไปถวายพระราชธิดาทั้งเจ็ดพระองค์ของพระเจ้ามัทราช เฉพาะที่จะถวายพระนางปภาวดีนั้น พระองค์ได้ทรงปั้นให้วิจิตรบรรจงยิ่งกว่าองค์อื่นๆ พอพระนางได้ทอดพระเนตรเห็นพระรูปของพระราชสวามีและรูปนางคุชราอยู่ในเครื่องปั้นก็ทรงทราบว่าเป็นของพระเจ้ากุศลราชกระทำจึงทรงโยนของนั้นทิ้งตรัสว่าใครอยากได้ก็จงเอาไป ฝ่ายพระเจ้าน้องทั้งหลายทรงยิ้มแล้วกราบทูลว่าขอพระพี่เจ้าจงรับไว้เถิดเพราะของพี่พวกนายช่างได้ทำขึ้นเฉพาะ พระพี่นางเท่านั้นพระนางปภาวดีก็ทรงนิ่งเสียไม่ตรัสบอกว่าเป็นของพระเจ้ากุศลราชทรงกระทำ เพราะไม่ต้องการที่จะให้ใครทราบว่าพระเจ้ากุศลราชเสด็จตามมา ฝ่ายพระโพธิสัตว์ทรงดำริว่าเราอยู่ในที่นี้ไม่อาจได้เห็นพระนางจึงไปขอเป็นลูกมือของนายช่างสารออกจากนายช่างสารไปเป็นลูกมือของนายช่างดอกไม้ ในเวลาที่พระองค์อยู่ในสำนักทั้งสองนี้ ได้ทำเครื่องจักสานและดอกไม้ต่างๆเข้าไปถวายเหตุการณ์ก็เป็นเช่นเดิมโดยเฉพาะพระนางปภาวดี ได้โยนทิ้งเสียทุกคราวพระเจ้ากุศลราชจึงเสด็จไปขอเป็นลูกมืออยู่กับเจ้าหน้าที่ห้องเครื่องต้น ซึ่งเป็นผู้ทำเครื่องเสวย พระเจ้ามัทราช วันหนึ่งพระโพธิสัตว์ได้ปิ้งเนื้อถวายพระเจ้ามัทราชพระองค์เสวยก็รู้สึกว่ามีโอชารสแปลกกว่าเนื้อที่ปิ้งที่เคยเสวยแล้วจึงรับสั่งให้พนักงานทำพระกยาหารถวายพระราชธิดาของพระองค์ นับแต่วันนั้นไปพระโพธิสัตว์ได้ทรงทำเครื่องเสวยเสร็จ แล้วทรงหาไปถวายพระราชธิดาเองพระนางปภาวดีได้ทอดพระเนตรเห็นก็ทรงดำริว่า พระเจ้ากุศลราชมาทำงานอย่างทาสกรรมกรไม่สมควรแก่พระองค์เลยถ้าเราจะปล่อยให้เสด็จตามมาอย่างนี้เขาก็จะเข้าใจว่าเรารักเขา จำเราจะด่าเสียให้เจ็บใจเพื่อไม่ให้มาอีกต่อไป พระนางจึงไปแอบอยู่ที่บานประตูข้างหนึ่งแล้วตรัสว่าท่านต้องมาแบกหามให้ได้รับความลำบากทั้งกลางวันกลางคืนเช่นนี้ด้วยมีประสงค์ตัวเราแต่เราขอบอกเชิญท่านกลับไปบ้านเมืองของท่านจะดีกว่าจงไปหานางยักษินีซึ่งมีหน้าคล้ายขนมเบื้องเป็นเหมือนมเหสีเถิดเราไม่ต้องการที่จะอยู่กับท่านอีกแล้ว พระโพธิสัตว์ได้ทรงสดับอย่างนี้แล้วทรงดีพระทัยจึงตรัสตอบว่าเราติดใจในรูปโฉมของเจ้ามากการที่เราต้องทิ้งบ้านเมืองของเราอยากจะเห็นหน้าเจ้าน้องปภาวดีนอกจากตัวเจ้าแล้วเราไม่ต้องการสิ่งใดอีกพระโพธิสัตว์ตรัสอย่างนี้แล้วพระนางปภาวดีจึงทรงปิดประตูเสีย พระองค์จึงทรงหามเครื่องเสวยไปถวายพระราชธิดาองค์อื่นตามลำดับ สำหรับเครื่องเสวยของพระนางทรงโปรดให้นางคุชชาบริโภคและได้เสวยส่วนของนางชุตราแทน แล้วได้ทรงซ่อนพระองค์อยู่ในห้องบรรทมไม่ให้พระบรมโพธิสัตว์ได้เห็นของพระองค์อีก ฝ่ายพระเจ้ากุศลราชปรารถนาจะทดลองดูว่า พระนางจะมีความรักต่อพระองค์บ้างหรือไม่จึงทรงหาบเครื่องเสวยเปล่าผ่านประตูพระตำหนักของพระนางแล้วทรงแกล้งล้มสลบอยู่ตรงนั้นพระนางได้ยินเสียงดังโครมครามจึงเปิดประตูเห็นพระโพธิสัตว์ ล้มลงสลบจึงสังเวชพระทัยว่าพระเจ้ากุศลราชนี้ช่างมาลำบากเพราะตัวเราแท้ๆ พระนางจึงรีบเสด็จออกไปก้มดูพระพักตร์เพื่อจะตรวจดูลมหายใจที่พระนาสิกจมูกของพระเจ้ากุศลราชพอได้ทีพระโพธิสัตว์ก็ถมพระเขละน้ำลาย ลดพระพักตร์ของพระนางพระนางทรงพิโรธด่าว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายและเสด็จเข้าสู่พระตำหนักประทับ ตรัสอยู่ข้างประตูว่าดูก่อนพระเจ้ากุศลราชคนใดที่อยากได้คนที่ไม่อยากได้คนนั้นย่อมไม่มีความเจริญก็ฉัน ไม่รักท่านท่านจะให้ฉันรักท่าน มาให้คนที่เขาไม่รักตัวเช่นนี้ท่านก็ไม่มีความเจริญ พระโพธิสัตว์ตรัสตอบว่านี่แน่ประภาวดีคนใดได้คนซึ่งเราจะรักตัวก็ตามไม่รักตัวก็ตามมารักเป็นที่รักสมประสงค์แล้วฉันเรียกการได้นั้นว่าเป็นการดีผิไม่ได้เป็นการดีทั้งสองได้ตัดโต้ตอบกันอีกหลายคำ แต่รวบรัดตัดตอนไม่สามารถจะตกลงกันได้พระนางจึงปิดประตูเข้าตำหนักไป พระโพธิสัตว์จึงทรงยกหาบเครื่องสังเวยเสวยกลับจากพระตำหนักทันที ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ทรงเห็นพระนางอีกเมื่อพระบรมสัตว์เจ้าทรงทำหน้าที่พนักงานเครื่องต้นอยู่อย่างนั้นทรงลำบากยิ่งนักพอเสวยเช้าแล้วก็ต้องทรงผ่าฟืน ทรงล้างภาชนะน้อยใหญ่เสร็จแล้วเสด็จไปตักน้ำ ถึงยามบรรทมก็บรรทมอยู่ข้างรางน้ำพอตื่นบรรทมก็ทรงทำเครื่องเสวย แล้วหาไปถวายพระธิดาทั้งหลายการที่พระองค์ต้องลำบากอย่างยิ่งนี้ก็เพราะอาศัยรักใคร่ยินดีในกามารมณ์เป็นเหตุ นางคุชชารับเป็นแม่สื่ออยู่ต่อมาวันหนึ่งพระองค์ทอดพระเนตรเห็นนางคุชชา มาที่ข้างห้องจึงตรัสขอร้องให้นางค่อมช่วยทำให้พระนางประภาวดีมีความกรุณา อย่างน้อยแค่ให้ให้ดูแลทรงยิ้มแย้มแจ่มใสต่อพระองค์บ้าง เมื่อกลับไปกรุงกุสาวดีแล้วจะมามอบรางวัลให้อย่างเต็มที่นางคุชชาก็ทูลรับว่าอีกสองสามวันหม่อมฉันจะทำนางประภาวดีให้อยู่ในอำนาจของพระองค์ กราบทูลดังนี้แล้วก็กลับไปในตำหนักพระนาง ทำทีเข้าไปปัดกวาดจัดตั้งเป็นที่ประทับ แล้วกราบทูลว่าจะสางพระเกศสาถวาย เมื่อมีโอกาสจึงทูลว่า พระราชบุตรีนี้ช่างไม่ทรงระลึกถึงครั้งยังอยู่กับพระเจ้ากุศราช บัดนี้พระราชสวามีได้เสด็จมาเป็นคนรับใช้ การที่พระองค์ต้องทนลำบากเช่นนี้เป็นเพราะทรงอาลัยในพระแม่เจ้าผู้เดียวเท่านั้น แต่พระแม่เจ้าช่างไม่มีเยื่อใยทำเหมือนอย่างเป็นคนอื่นไกล หม่อมฉันเห็นว่าไม่เป็นการสมควรยิ่งนัก ครั้นกราบทูลอย่างนี้แล้วก็หยุดวาจานิ่งฟัง ว่าพระนางเจ้าตรัสประการใด พระนางประภาวดีได้ทรงสดับถ้อยคำของพี่เลี้ยงดังนี้แล้วก็ทรงกิ้วว่า พระพี่เลี้ยงแน่ นำให้พระนางโน้มพระทัยต่อพระเจ้าสวามีผู้มีพระรูปโฉมอันน่าเกลียด พระพี่เลี้ยงก็ทำเป็นโกรธผลักพระนางเข้าไปในห้องแล้วปิดประตูเสีย พระนางขัดพระทัยขึ้นมาจึงด่าออกมาแต่นางคุชาก็ไม่เปิดประตูถวาย แต่กลับทูลสรรเสริญพระเจ้ากุศลราชว่า อันความสวยงามของพระแม่เจ้าจะเอาไปทำสิ่งใดได้ อย่าเทียบกับพระเจ้ากุศลราชด้วยพระรูปพระโฉม พระองค์นั้นสมบูรณ์ด้วยพระราชอิสรยศ เพราะพระแม่เจ้าจงรักษาพระองค์ด้วยคุณสมบัติของพระองค์จึงจะเป็นการดี พระเจ้ากุศลราชนั้นเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยพระราชทรัพย์ ทรงพระกำลังกายกำลังใจเข้มแข็งมีพระราชอาณาจักรอันกว้างใหญ่ประเสริฐกว่ากษัตริย์ทั้งหลาย มีพระสุรเสียงก้องกังวานเหมือนกับเสียงราชสีห์มีพระสุรเสียงอันไพเราะ เป็นผู้ทรงชำนาญในศิลปศาสตร์ตั้งร้อยอย่างโดยไม่ต้องศึกษามาจากผู้ใด ขอพระแม่เจ้าทรงเทียบพระรูปสมบัติของพระแม่เจ้ากับคุณสมบัติของพระเจ้ากุศลราชจึงจะถูกต้อง แล้วทรงรักใคร่ในพระเจ้ากุศลราชด้วยพระคุณสมบัติจึงจะเป็นการดี เมื่อพระนางประภาวดีได้ทรงสดับถ้อยคำนี้แล้วจึงทรงขู่ตวาดออกมาบ้าง ฝ่าย นางคุชชาก็แกล้งเอ็ดขึ้นว่าจะไปกราบทูลพระบิดาให้ทรงทราบเรื่องนี้ให้จงได้ พระนางเกรงว่าจะมีเรื่องเรื่องถึงเข้าหูยอมแพ้นางคุชชา ต่อแต่นั้นมาพระบรมโพธิสัตว์ก็ไม่ได้เห็นพระนางประภาวดีเลย พระองค์ทรงลำบากยากแค้นอยู่ถึงเจ็ดเดือนด้วยการเสวยพระการ บรรทมจนพระบรมโพธิสัตว์หมดอาลัยในพระอัครมเหสี จึงทรงพระดำริที่จะกลับพระนครของพระองค์ดังนี้